สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะยายสิพามาเฮ็ดอาหารไทยง่ายๆค่ะ พี่น้องก็คือซี่โครงหมูตุ๋นกะหล่ำปลีนะคะซี่โครงหมูยายซื้อแบบเขาหั่นแล้วเรียบร้อยมาค่ะ เห็ดหอมสดเนี่ยแช่น้ำไว้ประมาณสองชั่วโมงค่ะ แล้วก็กะหล่ำปลีฉีกเอานะคะ แล้วก็รากผักชีกับพริกไทยนะคะรากผักชีพี่น้องเห็นจั่งซี้บ่แม่นว่ามันเสียนะคะ พี่น้องอย่าอย่าเอาเข้าช่องฟรีซไว้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราสิกินเราก็เอาออกมาแบบนี้ค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่ซี่โครงหมูลงไปเลยค่ะ เมนูนี้จะใช้เวลาเคี่ยวอยู่นะคะ พี่น้องเพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้ากินแบบว่า เปื่อยเละเลยล่ะค่ะ พี่น้องนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่เห็ดหอมนะคะจะใส่ทั้งน้ำลงไปนำเลยค่ะนะคะ ซึ่งเยาล้างแล้วเรียบร้อยอย่างดีอย่างสะอาดเลยค่ะ พี่น้องนะคะ จากนั้นค่ะเยาก็จะใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีลงไปนะคะ พี่น้องสิแปลกใจว่าอ่ะน้ำบ่ทันได้เดือดคือฟ้าวใส่นะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่แบบว่าน้ำกำลังเป็นฟองอากาศอยู่ข้างๆหม้อนะคะ พี่น้องนะคะ หมูเราสิบ่กระด้างนะคะสิบ่รัดตัวค่ะ มันจะค่อยๆร้อนค่อยๆเดือดมันสินุ่มนะคะ แต่ถ้าเราใส่ลงไปแบบน้ำเดือดๆพล่านๆนะคะ พี่น้องหมูเราสิแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยใส่จั่งซี้ค่ะนะคะ รอน้ำเดือดแป๊บนึงค่ะ เอาละค่ะ พี่น้องพอน้ำเริ่มเดือดค่ะนะคะเราก็จะช้อนฟองออกเลยค่ะนะคะ อย่าให้ฟองแตกนะคะ พี่น้องเพราะฉะนั้นน้ำซุปเราจะขุ่นนะคะสิบ่ใสนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ ช้อนฟองไปเรื่อยๆค่ะนะคะ ช่วงที่เคี่ยวนะคะซี่โครงหมูกับเห็ดหอมสดนะคะอย่าสิใส่แค่ผงปรุงรสลงไปก่อนนะคะ พี่น้องนะคะอย่าสิเคี่ยวไปประมาณสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ หรือจนกว่าซี่โครงหมูเราสิเปื่อยนะคะ พี่น้องอย่าสิค่อยใส่กะหล่ำปลีนะคะแล้วค่อยปรุงส่วนที่เหลือ พี่น้องสิว่าคือสิใช้เวลาเคี่ยวโดนแท้อยู่นี่เขาเจ้ากินแบบเปื่อยนุ่มเลยนะคะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะแล้วย่าก็จะช้อนฟองไขมันไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นค่ะย่าสิเคี่ยวไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวสิพามาใส่กะหล่ำปลีกันต่อจ้าละจ้าพี่น้องหลังจากย่าตุ๋นซี่โครงหมูนะคะ กับเห็ดหอมได้เกือบชั่วโมงเลยล่ะค่ะ พี่น้องนะคะนี่ค่ะ เราจะได้ซี่โครงหมูที่นุ่มเปื่อยแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราชิมรสแน่ค่ะ เพราะว่าช่วงที่ตุ๋นน่ะจะใส่แค่ผงปรุงรสลงไปนะคะเราสิชิมว่าน้ำหมูสิหวานบ่ค่ะ พี่น้อง อืม มีความหวานแล้วก็ความหอมนะคะ พี่น้องเดี๋ยวจะใส่ซีอิ๊วอีกนะคะหวานนี่โดยบ่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ พี่น้องเป็นน้ำของซี่โครงหมูนี่แหละค่ะนะคะ จะใส่ซีอิ๊วเพิ่มความเค็มจักหน่อยนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็จะใส่กะหล่ำปลีลงไปนะคะ พี่น้องก็จะมีทั้งภาษาไทยภาษาอีสานนำเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็บ่มีหยังค่ะนะคะ ตุ๋นผักกาดขาวให้เปื่อยนุ่มนะคะ พอดีกินเลยล่ะค่ะพี่น้องนะคะ มักเปื่อยมากเปื่อยน้อยนะคะ ขึ้นอยู่ที่เฮาเลยค่ะ หรือว่าสิมักแบบว่าพอกรุบๆกรอบๆก็แล้วแต่ได้เลยค่ะพี่น้องทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ก้านมันนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดจะคราวหนึ่งค่ะพี่น้อง วิธีการกินของแต่ละบ้านนะคะก็จะบ่คือกันนะคะพี่น้องบางบางบ้านบางเรือนนะคะก็ต้องการกะหล่ำปลีแบบว่าพอกรุบๆกรอบๆนะคะ แต่ว่าของเหย้านี่ค่ะพี่น้องจะน่าเขาเจ้าสิกินแบบว่าเละเปื่อยเลยค่ะนะคะ อันนี้คือรากผักชีกับเห็ดหอมนะคะ ส่วนกระดูกหมูเดี๋ยวเหย้าตักให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เคี่ยวไว้ต้องเกือบชั่วโมงค่ะนะคะ นี่ค่ะ สิประมาณนี้เลยเด้อค่ะ เขาเจ้าสิกินแบบจั่งซี้เลยค่ะนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเหย้านี่คิดว่ามันเปื่อยเกินไปนะคะ แต่สำหรับเจ้านายเขาเจ้าพอดีเลยค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเหย้าชิมน้ำซุปอีกจักนิดนึงค่ะนะคะ อืม หวานหอม หอมเห็ดหอมกับหอมรากผักชีนะคะ พี่น้องนะคะ เอาละค่ะ เหย้าตุ๋นผักกะหล่ำปลีให้เปื่อยนุ่มนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเหย้าสิตักใส่ชามให้เบิ่งค่ะนะคะ ซี่โครงหมูตุ๋นกะหล่ำปลีหอมๆยั่วๆจ้า แล้วล่ะค่ะ พี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพเลยค่ะ พี่น้องนะคะ ซี่โครงหมูตุ๋นกะหล่ำปลีนะคะ พี่น้อง ซี่โครงหมูจะตุ๋นเกือบชั่วโมงนะคะ พี่น้องให้นุ่มเปื่อยนะคะ เพื่อผู้เฒ่าเพิ่นสิกินได้นำนะคะ ทั้งเห็ดหอมค่ะ พี่น้องตุ๋นพร้อมกันเลยนะคะ เอ่อ เจ๊ก็จะใส่แค่ผงปรุงรสกับซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะ พี่น้อง เราจะอาศัยความหวานของซี่โครงหมูแล้วก็ผักนะคะ ก็คือกะหล่ำปลีค่ะ ซึ่งเหย้าใส่หลังสุดค่ะ พี่น้องนะคะ รสชาติจะออกหวานๆนิดๆนัวหน่อยๆนะคะ แบบแกงจืดล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าหวานนี่โดยหวานธรรมชาตินะคะ บ่ได้ใส่น้ำตาลเลยค่ะนะคะ แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะพี่น้อง อากาศเย็นๆ ลมว่อยๆ หนาวๆนิดๆค่ะ ซดนะคะ ตุ๋นกะหล่ำปลีร้อนๆค่ะ พี่น้อง คือสิคล่องคอคักค่ะนะคะ มาค่ะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ ซี่โครงหมูตุ๋นกะหล่ำปลีค่ะ หอมๆยั่วๆจ้า